สวัสดีค่ะ ก็ MiNaMi นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาร้องเพลงที่ <laughs> MiNaMi แต่งเอง เพลงชื่อเพลงอยากจะบอกรัก เพลงนี้ก็แต่งมาตั้งแต่ตอนเดือนพฤษภาคมแล้ว โอเคค่ะ ก็ลองฟังดูนะคะ สามสี่ อยากจะบอกรักเธอสักหนึ่งพันครั้ง แต่ว่าแค่นั้นมันยังไม่มากพอ อยากจะบอกรัก ให้ทุกๆวันว่ารักเธอ ทุกวัน ในยามเช้า ที่ฉันนั้นตื่นขึ้นมา อยากจะพบหน้าเธอ ในทุกวัน ในทุกครั้งที่ฉันนั้นตื่นขึ้นมา ในยามสาย เวลาที่ฉันนั้นนั่งทานข้าว ก็อยากจะมีเธอทานด้วยกัน ในทุกวัน ในทุกครั้งที่ฉันนั้นทานข้าวอยู่ ก็ผ่านไปครึ่งวัน ก็อยากจะพบเธอ และอยากเห็นหน้าเธอ เพื่อบอกความรู้สึกที่มันอยู่ลึกๆ อยู่ตรงข้างในนี้ อยากจะบอกรักเธอสักหนึ่งพันครั้ง แต่ว่าแค่นั้นมันยังไม่มากพอ อยากจะบอกรัก ให้ทุกๆวันว่ารักเธอ ทุกวัน เวลาบ่ายสองที่ฉันนั่งอยู่คนเดียว ในห้องที่แสนกว้างใหญ่ ที่ไร้เธอ ฉันเงียบเหงาเสียจนฉันแทบจะขาดใจในยามเย็น ฉันนั้นนั่งเฝ้าคิดถึงเธอ และจนเพ้อหลับไป และในฝัน เธอกับฉันนั้นช่างมีความสุขดี ก็ผ่านไปทั้งวันที่เฝ้าคิดถึงเธอ และอยากเห็นหน้าเธอ เพื่อบอกความรู้สึกที่มันอยู่ลึกๆ อยู่ตรงข้างในนี้ อยากจะบอกรักเธอสักหนึ่งพันครั้ง แต่ว่าแค่นั้นมันยังไม่มากพอ อยากจะบอกรัก ให้ทุกๆวันว่ารักเธอ ทุกวัน แค่นั้นก็สุขหัวใจ ก็ผ่านไปทั้งคืนที่เฝ้านั่งรอเธอเพราะอยากจะให้เธอได้ฟังคำคำนี้จากปากคนอย่างฉันที่มันรักและห่วงใยเธอ อยากจะบอกรักเธอสักหนึ่งพันครั้งแต่ว่าแค่นั้นมันยังไม่มากพออยากจะบอกรักให้ทุกๆวันว่ารักเธอทุกวันแค่นั้นก็สุขหัวใจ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 ขอบคุณค่ะ